สวัสดีจ้าพี่น้องนี่ล่ะยายแม่เป็นจั่งใดไข้แน่ล่ะบ่
เออ ไคแหน่แล้วล่ะ บ่ตายดอก
เอฟ ซี ขอบคุณ เอฟ ซี เพิ่นแหน่แม่เพิ่นนั่น
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ
ให้พรนั่นแม่ซุมื้อซุมื้อจั่งว่าพี่น้องให้พรนี่ล่ะค่ะจั่งว่าเพิ่นหายไวย่างเป็นจั่งใดค่ะ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ย่างเป็นจั่งใดเว้าสู่พี่น้องฟังแหน่แม่
ย่างก็ยังเป๋อยู่ ย่างบ่ทันเที่ยง
ยังชาอยู่แม่นบ่
จ้า
มื้อนี้อั่นมาฮอดเรือนอั่นนกนาเพิ่นอยากกินอั่นปิ้งปลาอั่นปลาขี้โกกับตำบักถั่วนกนาก็ให้กินอยู่หน่อยหนึ่งให้ร้อยกินหน่อยหนึ่งกับแกงไข่มดแดงใส่เห็ดพออยู่โรงโรงบาลเป็นจั่งใดอาหารจืดแรงบ่ยาย
อาหารนี่บ่มีน้ำปลา
เออ
แล้วก็บ่มีพริก
เป็นจั่งใดปวดหัวเมื่อยบ่
บ่ ปกติอยู่ ดีแล้วล่ะ เซาแล้วปวดหัว
ดีแต่ว่าย่างบ่ทันได้อันนั้นเนาะ
แต่ว่าย่างบ่ทันเที่ยง
พี่น้องเพิ่นน่ะอยากเห็นนั่นอยู่โรงบาลนกนาก็บ่กล้าถ่ายเพราะว่า
เขาบ่ให้ถ่าย หมอบ่ให้ถ่ายเลย
<laughs> บ่จั่งอยู่ก็ได้ดอก <laughs> คุยกับยายก่อนนี่ล่ะ <laughs> แฟนว่าให้ไปอยู่นำแม่ว่าซั้นบ่เป็นหยังพี่น้องเพิ่นอยากเห็นยายบ่ได้เห็นนั่นหน้าตามีสีมีวันขึ้นแล้วล่ะมื้อมานั่นเหลืองเอิ่มเติมอยู่ <laughs> อยู่กับนกนานี่ล่ะบัดนี้บ่ทันให้ไปไสดอก
ละ
กินข้าว
จั่งสิเมือ
ค่ะเมื่อจั่งเมือเรือนนายเคนเบิ่งให้ลุงเคนเบิ่งอั่นพ่อเพิ่นว่าอั่นบ่ต้องห่วงเด้อเพิ่นว่าเจ้าอยู่หั้นล่ะเพิ่นว่าให้อยู่อั่นแม่อยู่นำมึงหั้นล่ะเพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะผู้เฒ่าเพิ่นเว้าแบบภาษาบ้านเนาะเอออยู่นี่ล่ะบ่ให้เมือง่ายดอกซั้นดอกยามมื้อเช้าก็ไปย่างเล่นอยู่นี่แอร์ก็เปิดไว้ให้แล้วเพิ่นบ่ทันเข้าไปมานั่งเล่นอยู่นี่ล่ะกินข้าวเราก็แล้วกินข้าวบ่ายกินต๊อกๆแต๊กๆแล้วเบิ่นกินมื้อแลงยังกินอีกล่ะกินยาแม่นสิเข้าห้องแอร์เลยบ่หรือว่าสิเล่นอยู่นี่
บ่อยู่นี่ก็ได้
บ่ร้อนเท่าใดแม่นบ่
ส่ำกันอยู่โรงบาล
เออแล้วเข้าห้องน้ำอยู่บ่บัดนี้อั่นนกนาสิไปอั่นหาซื้ออั่นซื้อของมาให้แม่ค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อ เอฟ ซี พี่น้องที่อั่นเอาพ่อจับกล้องมาที่นี่แม่สิเข้าไปหายายขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เป็นกำลังแรงใจอั่นให้พรยายมาจั่งว่ายายยายหายไวเนาะค่ะเนาะถ่ายรูปไว้นำแหน่พ่อบ่ได้นั่น <laughs> เพิ่นก็สีวันดีขึ้นเดี๋ยวสิตัดจักหน่อยจักหน่อยสิตัดผมให้เนาะตัดผมแล้วสระผมบ่เนาะค่ะเนาะอันไข้อันดีแต่ว่าย่างบ่ทันได้เท่าใดโรคอันนี้เนาะค่ะเนาะพี่น้องถ้าเพิ่นว่าให้เป็นค่ำให้ไปค่ำเป็นเช้าให้ไปเช้าเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะค่ะเนาะอั่นแม่เลาไปช้าสองวัน
โอ้ยพวก อยู่หั้นเตียงจนบ่ มีหม้องสิอยู่คนนี่เป็นหลายแรง
เออ ค่ะ เพิ่นไปช้าสองวันเลยบ่ได้ฉีดยาพี่น้อง
เออแล้ว อั่น ฮอดคนลาวพู้นก็มา
อืม
คนลาวมีอยู่สามสี่พู้นเดะ
เพิ่นไปอยู่หลายมื้อเพิ่นรู้ประวัติหมู่เบิดเด้อค่ะอยู่หั้น
อยู่นำกันเนาะ
<laughs> เพื่อนออกนำกันพร้อมกันอยู่บ่แม่
บ่ ซุมคนลาวบ่ทันได้ออก
เออ
เขาก็มา
แต่ว่าคือจั่งหนูเห็นอยู่ข้างข้างเตียงแม่ก็ออกคือกันมื้อนี้
ออก ออกสี่
เหยียดขาไปพู้นก็ได้ถ้าปวดขาเดี๋ยวหนูสินวดขาให้
ออกสี่รายมื้อนี้
เออเหยียดขาโลด
ว่าแต่ไคแหน่เขาให้ออกมาโลด บ่มีหม้องอยู่
อืมคนไข้ก็หลายหลายเนาะค่ะเนาะ
โอ๊ ย บ่มีหม้องสิจอด
ยายเลาเป็นเบาหวานนำนะคะพี่น้องเพิ่นก็เลยอันนี้จักหน่อยแหน่
อืม รักษายาก
เออหายอยู่ดอกบ่ได้เป็นหยังแล้ว
อืม
เพราะว่าเพิ่นเป็นอั่นเส้นเลือดตีบนี่ก็เป็นนิดหน่อยนะคะพี่น้องแต่ว่าผู้เฒ่าเนาะการอั่นเคลื่อนไหวนี่มันก็สิยากเพิ่นเป็นอยู่อั่นสมองอะนะคะมัน
หกสิบเก้า
แม่หกสิบเก้าย่างเจ็ดสิบเนาะค่ะเนาะ
เดือนตุลานี่ล่ะ เจ็ดสิบ
แม่อยากอั่นมื้อนี้เพิ่นว่าอั่นลุงนาสิไปหาซื้อปลามานึ่งให้เพิ่นกินสิดูแลแต่ว่าข้าวกล้องก็สิให้กินข้าวกล้องนี่ล่ะบ่ให้กินข้าวอันนั้นดอก <laughs> มื้อเข้าโรงบาลดอกข้าวกล้องมันน้ำตาลมันน้อยเพิ่นเป็นเบาหวาน
เข้าโรงบาล
<laughs> ค่ะนกนาอั่นขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนกนาเนาะค่ะเนาะเป็นกำลังแรงใจผู้ลางคนเพิ่นว่ากดติดตามให้แล้วทุกช่องทางขอบพระคุณหลายๆค่ะเปิดการมองเห็นนกนาเนาะค่ะพี่น้องลางเทื่อนกนาไลฟ์อั่นอันลงคลิปก็บ่มีผู้ใดเห็นมีอยู่สิบสองคน <laughs> ขอบคุณหลายๆพี่น้องเพิ่นก็ทักมาซื้อครีมเด้อค่ะพี่น้องซื้อครีมซอยนกนาก็ขอบคุณหลายๆค่ะเพจนกนาพาแซ่บพาแซ่บนั่นบ่มีไม้เอกดอกค่ะพี่น้องเป็นภาษาไทยเราเนาะค่ะแต่ภาษาภาษาเว้ามันภาษาอีสานเรามันมีไม้เอกอยู่ค่ะพี่น้องขอบพระคุณหลายๆค่ะแม่ขอบคุณเพิ่นหวัดดีเพิ่นพี่น้องเพิ่นแหน่แม่
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ <laughs> สวัสดีจ้าพี่น้องลูกพ่อก็ส่องนกนาพาแซ่บไปแล้วเนาะจ้าเนาะวันนี้ก็เป็นข่าวดีเนาะค่ะมื้อนี้นกนาสิมารับแม่พยาบาลเพิ่นว่าให้ออกได้แล้วจ้านกนาไปกลับไปเอาเสื้อผ้าอยู่ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อนกนาจะไปไว้นำนกนานี่ล่ะขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เป็นห่วงเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เพิ่นให้ออกแล้วเอาไปบำบัดต่อเดี๋ยวมื้อนี้สิให้เพิ่นพ้อพี่น้องอยู่ดอกค่ะเดี๋ยวนกนาไปหับเพิ่นซะก่อนเนาะจ้ะเดี๋ยวย่างไปนำกันจ้ะพี่น้องมื้อนี้วันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมสองห้าหกหกเนาะจ้ะเนาะ มาโรงพยาบาลได้สี่ห้ามื้อขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เป็นกำลังใจให้นกนาเนาะค่ะเนาะ นาไปโรงเรียนอยู่ บ่ทันฮอดแล้วโทรหาแล้วว่าหั่นนี่ เดี๋ยวไปพ้อกัน ตอนออกมาพุ่นละจ้ะพี่น้อง ฝากช่องนกนาพาแซ่บด้วยค่ะเด้อ จ้าพี่น้องสิเมื่อละจ้า เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่พุ่นละค่ะนี่กินเมื่อย่ายเมื่อละ
รถกระบะรึรถเก๋ง
อันนี้ก็แม่
รถกระบะรึรถเก๋ง
รถเก๋งไม่ขึ้นง่าย สวัสดีจ้าพี่น้องนี่ละยาย แม่เป็นจังได ไข้แน่ละบ่
เออ ไคแหน่แล้วล่ะ บ่ตายดอก
เอฟ ซี ขอบคุณ เอฟ ซี เพิ่นแน่แม่เพิ่นนั่น
ขอบคุณหลายหลายเด้อค่ะเด้อ
ให้พรนั่นแม่ซุมื้อซุมื้อจังว่าพี่น้องให้พรนี่ล่ะค่ะจังว่าเพิ่นหายไว ย่างเป็นจังไดอ่า
ขอบคุณหลายหลายค่ะ
ย่างเป็นจังไดเว้าสู่พี่น้องฟังได้แม่
ย่างก็ยังเป๋อยู่ ย่างบ่ทันเที่ยง
ยังชาอยู่แม่นบ่
จ้า
มื้อนี้อั่นมาฮอดเรือนนั่นนกนาเพิ่นอยากกินอั่น ปิ้งปลาอั่นปลาขี้โกกับตำบักถั่วนกนาก็ให้กินอยู่หน่อยหนึ่งให้ร้อยกินหน่อยหนึ่งกับแกงไข่มดแดงใส่เห็ด พออยู่โรงโรงพยาบาลเป็นจั่งใดอาหารจืดแรงบ่ยาย
อาหารนี่บ่มีน้ำปลา
เออ
แล้วก็บ่มีพริก
เป็นจั่งใดปวดหัวเมื่อยบ่
บ่ ปกติอยู่ ดีแล้วล่ะ เซาแล้วปวดหัว
ดีแต่ว่าย่างบ่ทันได้อันนั้นเนาะ
แต่ว่าย่างบ่ทันเที่ยง
พี่น้องเพิ่นน่ะอยากเห็นนั่นอยู่โรงพยาบาลนกนาก็บ่กล้าถ่ายเพราะว่า
เขาบ่ให้ถ่าย หมอบ่ให้ถ่ายเลย
<laughs> บ่จั่งอยู่ก็ได้ดอก <laughs> คุยกับยายก่อนนี่ล่ะ <laughs> แฟนว่าให้ไปอยู่นำแม่ว่าซั้นบ่เป็นหยังพี่น้องเพิ่นอยากเห็นยายเพิ่นได้เห็นนั่นหน้าตามีสีมีวันขึ้นแล้วล่ะมื้อมานั่นเหลืองเอิ่มเติมอยู่ <laughs> อยู่กับนกนานี่ล่ะบัดนี้บ่ทันให้ไปไสดอก
ละ มื้ออื่นก็จั่งสิเมือ
กินข้าว ค่ะ เมื่อจั่งเมือเรือนนายเคนเบิ่งให้ลุงเคนเบิ่งอั่นพ่อเพิ่นว่าอั่นบ่ต้องห่วงเด้อเพิ่นว่าเจ้าอยู่หั้นล่ะเพิ่นว่าให้อยู่อั่นแม่อยู่นำมึงหั้นล่ะเพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะผู้เฒ่าเพิ่นเว้าแบบภาษาบ้านเนาะเอออยู่นี่ล่ะบ่ให้เมือง่ายดอกซั้นดอก ยามมื้อเช้าก็ไปย่างเล่นอยู่นี่แอร์ก็เปิดไว้ให้แล้วเพิ่นบ่ทันเข้าไปมานั่งเล่นอยู่นี่ล่ะ กินข้าวเราก็แล้ว กินข้าวบ่ายกินต๊อกๆแต๊กๆแล้วเบิ่นกินมื้อแลงยังกินอีกล่ะกินยา แม่นสิเข้าห้องแอร์เลยบ่หรือว่าสิเล่นอยู่นี่
บ่ อยู่นี่ก็ได้
บ่ร้อนเท่าใดแม่นบ่
ส่ำกัน
เออ จะเข้าห้องน้ำอยู่บ่ บัดนี้อั่นนกนาสิไปอั่นหาซื้ออั่น ซื้อของมาให้แม่ค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อ เอฟ ซี พี่น้องที่อั่น เอาพ่อจับกล้องมาที่นี่แม่สิเข้าไปหายาย ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เป็นกำลังแรงใจอั่นให้พรยายมาจั่งว่ายายยายหายไวเนาะค่ะเนาะถ่ายรูปไว้นำแหน่พอบ่ได้ขึ้น <laughs> เพิ่นก็ตีว่าดีขึ้นเดี๋ยวสิตัดจักหน่อยจักหน่อยสิตัดผมให้เนาะตัดผมแล้วสระผมบ่เนาะค่ะเนาะอันไข้อันดีแต่ว่าย่างบ่ทันได้เท่าใดโรคอันนี้เนาะค่ะเนาะพี่น้องถ้าเพิ่นว่าให้เป็นค่ำให้ไปค่ำเป็นเช้าให้ไปเช้าเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะค่ะเนาะแม่เลาไปช้าสองวัน
โอ้ยพวก อยู่หั้นเตียงจนบ่มีหม้องสิอยู่คนนี่เป็นหลายแรง
เออ ค่ะ เพิ่นไปช้าสองวันเลยบ่ได้ฉีดยาพี่น้อง
เออแล้ว อั่น ฮอดคนลาวพู้นก็มา
อืม
คนลาวมีอยู่สามสี่พู้นเดะ
เพิ่นไปอยู่หลายมื้อเพิ่นรู้ประวัติรู้เบิดเด้อค่ะอยู่หั้น
อยู่นำกันเนาะ
<laughs> เพื่อนออกนำกันพร้อมกันอยู่บ่แม่
บ่ ซุมคนลาวบ่ทันได้
เออ
เขาเข้ามา
แต่ว่าคือจั่งหนูเห็นอยู่ข้างข้างเตียงแม่ก็ออกคือกันมื้อนี้
ออก ออกสี่
เหยียดขาไปพู้นก็ได้ถ้าปวดขาเดี๋ยวหนูสินวดขาให้
ออกสี่รายมื้อนี้
เออเหยียดขาโลด
ว่าแต่ไคแหน่เขาให้ออกมาโลด บ่มีหม้องอยู่
อืมคนไข้ก็หลายหลายเนาะค่ะเนาะ
โอ๊ ย บ่มีหม้องสิจอด
ยายเลาเป็นเบาหวานนำนะคะพี่น้องเพิ่นก็เลยอันนี้จักหน่อยแหน่
อืม รักษายาก
เออหายอยู่ดอกบ่ได้เป็นหยังแล้ว
อืม
เพราะว่าเพิ่นเป็นอั่นเส้นเลือดตีบนี่ก็เป็นนิดหน่อยนะคะพี่น้องแต่ว่าผู้เฒ่าเนาะการอั่นเคลื่อนไหวนี่มันก็สิยากเพิ่นเป็นอยู่อั่นสมองอะนะคะมัน
หกสิบเก้าปี
แม่หกสิบเก้าย่างเจ็ดสิบเนาะค่ะเนาะ
เดือนตุลานี่ล่ะเจ็ดสิบ
แม่อยากอั่นมื้อนี้เพิ่นว่าอั่นลุงนาสิไปหาซื้อปลามานึ่งให้เพิ่นกินสิดูแลแต่ว่าข้าวกล้องก็สิให้กินข้าวกล้องนี่ล่ะบ่ให้กินข้าวอันนั้นดอก <laughs> บ่เอิ้นเข้าโรงบาลดอกข้าวกล้องมันน้ำตาลมันน้อยเพิ่นเป็นเบาหวาน
เข้าโรงบาล
<laughs> ค่ะนกนาอั่นขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องที่ช่วย
อืม
กดไลก์กดแชร์กดติดตามช่องนกนาเนาะค่ะเนาะเป็นกำลังแรงใจผู้ลางคนเพิ่นว่ากดติดตามให้แล้วทุกช่องทางขอบพระคุณหลายๆค่ะเปิดการมองเห็นนกนาเนาะค่ะพี่น้องลางเทื่อนกนาไลฟ์อั่นอันลงคลิปก็บ่มีผู้ใดเห็นมีอยู่สิบสองคน <laughs> ขอบคุณหลายๆพี่น้องเพิ่นก็ทักมาซื้อครีมเด้อค่ะพี่น้องซื้อครีมซอยนกนาก็ขอบคุณหลายๆค่ะเพจนกนาพาแซ่บพาแซ่บนั่นบ่มีไม้เอกดอกค่ะพี่น้องเป็นภาษาไทยเราเนาะค่ะแต่ภาษาภาษาเว้ามันภาษาอีสานเรามันมีไม้เอกอยู่ค่ะพี่น้องขอบพระคุณหลายๆค่ะแม่ขอบคุณเพิ่นหวัดดีเพิ่นพี่น้องเพิ่นแหน่แม่
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ <laughs>